สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
จงรับบูชาองค์เทพที่เรารู้สึกผูกพันเท่านั้นนะ ถึงจะดี
ถึงจะดีนะคะ
เพราะว่ามันมีหลายสาเหตุคือไปเอาเทพมามั่วไปหมด มาบูชาหมดทุกอย่าง แล้วเรื่องมันก็เกิดตอนหลังคือมีปัญหานะ เอาละครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้เดี๋ยวบูชาองค์บรมครูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ
โอ
ม
ม
พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง
มาปฏิภาหายะ
พระมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกาโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหังโอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคามอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหังโอมนะโมนารายนามาภวันตุเมทุติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมตติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคานารายนามะมหาเทวาคมามิหัง คือการบูชาเทพเนี่ยหลายๆคนเนี่ยชอบไปเอามาบูชาเยอะแยะพอบูชาแล้วปัญหามันก็เกิดเกิดทีหลังไม่ใช่อะไรเกิดความสับสนว่าฉันมีอะไรกันแน่มียังไงมีแบบไหนแล้วก็ไปหลายสำนักหลายตำหนักแล้วก็สุดท้ายไปรับเอามาบูชาจนหมดบางคนก็บอกให้ลงคลองก็คือไปรับขันรับอะไรรับมันทีหลายสิบตำหนักปัญหามันก็เกิดกับไอ้คนที่เป็นร่างทรงหรือคนที่ ทำหน้าที่ตรงนี้โดยตรงก็คือปัญหามันคือมันสับสน มันวุ่นวายใจผมเลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าถ้าเขาพยากรณ์มาว่ายังไงก็อย่าเพิ่งไปรีบเชื่อถ้าสิ่งที่เชื่อจงเชื่อใจตัวเองว่าตัวเองเห็นองค์ไหนแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับองค์นั้นเรารักองค์นั้นเรามีความรู้สึกว่าเออองค์นั้นเนี่ยใช่นะอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานนี้เราตรวจองค์ตรวจเทพคนเนี่ย เราหยิบหุ่นพระแม่ลักษมีให้เขาดูเนี่ยเขาถึงกับร้องไห้หลั่งน้ำตาด้วยความปิติแล้วเขาก็ร้องเป็นภาษาอัฟริ
ปิติ อืม ฮะมีด้วยเหรอ
แน่อ่า
จริงเหรอ
ใช่มันเป็นภาษาเทพนะโดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานอยู่ในเป็นประธานในพิธีเหมือนเดิมทุกรอบ
อืม
นะ
เดี๋ยวอีกหน่อยแห่ขบวนนะ
นะ อ่ะนะจริงๆนะอันนี้เรื่องจริงก็คือว่าเขาสามารถพูดภาษาเทพหรือภาษากูโบสได้ แต่ถามว่าการบูชาองค์เทพนั้นนะจงบูชาองค์ที่ องค์ที่ผูกพันที่สุด
ผูกพันผูกพันที่สุด
เห็นแล้วรู้สึกปิติน้ำตาไหลเพรียก
รักศรัทธา
เพรี
ปิติ
ยก
เมื่อได้ยินได้ยนได้มองได้เห็นนะคะ
อืม ใช่เขาเรียกว่าศรัทธาอันเกิดบันแรงกล้ามันเกิดจากบารมีในอดีตภพที่ว่าสั่งสมมาไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมาเกิดณชาติปัจจุบัน โดยมีท่านอาจารย์โอมาอธิบายให้ฟัง
อาจารย์โออาจารย์โอเคยประทับใจพระพิฆเนศองค์หนึ่งค่ะ ตั้งแต่แรกเห็นแล้วก็ละสายตาจากการมองท่านไม่ได้เลย
อืม
ตอนนั้นไปเห็นที่สำนักของอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วโอ้ก็บอกว่าโอ้พระพิฆเนศองค์นั้นสวยนะคะ
อืม
แล้วโอ้ก็มอง
อืม
มองขึ้นไปบนหิ้งใช่ไหมคะ
อืม
แล้วอาจารย์บอกว่าสวยเหรอโอ้เอาเลย เอาเลยโอ้เอาเลย เพราะว่าเขาก็เขาก็ทักเลยว่าแสดงว่าโอ้เนี่ย ต้องถูกชะตากับอะไรเนี่ยต้องเอาอันนั้นองค์นั้นไปบูชานะคะ คือวิธีการที่ถูกต้องอะเวลาที่เราจะบูชาอะไรก็คือว่าเวลาเราเห็นองค์เทพองค์ไหนที่เป็นหุ่นที่เป็นเทวรูปต่างๆเนี่ยแล้วเรารู้สึก ดีใจ มีความสุข ยินดี รู้สึกผูกพันกับท่าน รู้สึกว่าถูกชะตากับท่าน รู้สึกว่าถ้าเราได้กราบท่านทุกวัน เราจะมีความสุขนะคะ อย่างนั้นก็คือเราก็รีบบูชาเทวรูปองค์นั้นไปเลยนะคะ ถึงจะดี แล้วเวลาเราบูชา เวลาเราขึ้นหิ้งบูชาท่านที่บ้านแล้วเนี่ย หรือที่ตำหนักหรือที่สำนักเราแล้วเนี่ย เราจะเกิดเวเวลาเวลาบูชาท่านนะเราก็จะเกิดความสุขใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า เออ เราสบายใจจังเลยเราได้ได้ไหว้สิ่งนี้เราได้กราบสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกมีความสุขนะคะ บางทีน้ำตาเราก็จะไหลออกมาเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นคนที่ไปเอ่อ ดูดวงกับเราเมื่อวานนี้นะคะ ดูดวงกันกันทางวิดีโอคอลนี่แหละ เราก็เอาหุ่นมาตั้งให้เขาดูว่านี่แหละพระแม่ลักษมีนะที่เขามีองค์อยู่ เขาก็เห็นแล้วเขาบอกว่าหนูเอาสององค์นี้เลยนะคะอาจารย์หนูแบบเขาเขาก็ร้องไห้แล้วเขาไม่พูดไม่ออกเลยค่ะอาจารย์ท็อป ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
และอาจารย์ท็อปค่ะและอาจารย์ท็อป
มาเป็นผู้ตรวจองค์ทุกรอบ นะ
อาจารย์ท็อปเป็นผู้รู้นะคะกูรูนะคะผู้เชี่ยวชาญในการตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
คือหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ย <coughs> คือ เราอย่าไปบูชาผิดองค์จงบูชาให้ถูกองค์เราชอบองค์ไหนเราก็บูชาองค์นั้นไม่ใช่ว่าเราเราจะไปข้ามไปบูชาองค์อื่น
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์โอได้พระศิวเอ่อพระพระพิฆเนศองค์นั้นมาบูชาแล้วอาจารย์โอก็รู้สึกว่า โอ้โหเรามีความสุขมากแล้วเป็นครั้งแรกที่อาจารย์โอนะใช้เงินตัวเองอะ เพื่อที่จะเช่าบูชาสิ่งของที่เป็นเทวรูปมาไว้ที่บ้านนะคะครั้งนั้นเป็นครั้งแรก ค่ะนั่นแหละ
คือหลายๆครั้งเนี่ยมีคนในยัดเยียดยัดเยียดคือยัดเยียดองค์เทพให้เราแต่เราจะต้องรู้ในใจเราก่อนว่าเราชอบองค์นี้ใช่องค์นี้หรือไม่ใช่หรืออย่างไร
ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่ชอบไม่ใช่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าปัญหามันจะเกิดตอนหลัง
แต่ก็มีนะหลายคนที่ทักมาว่าเนี่ยเอ่อในแชทนะคะบอกว่าพระพระพรหมที่องค์ที่วางตอนไลฟ์สดเนี่ยครับเอ่อราคาเท่าไหร่ครับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เช่าไปนะคะ
คือบุญไม่สัมพันธ์บุญไม่สัมพันธ์
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าองค์เนี้ยมันเป็นของอาจารย์ท็อปมาตั้งแต่เดิมอยู่แล้ว
อืมบุญไม่เขาไม่สัมพันธ์กัน
ค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วจะบอกว่าองค์นี้งามมากเลยนะคะแล้วมันก็เป็นบารมีที่เหมาะกับอาจารย์ท็อปมาเป็นเจ้าของไงคนที่เป็นเจ้าของจริงๆนะคะ
อืม เมตตามหานิยม
แต่อย่างเงี้ยอย่างองค์เนี้ยค่ะยังอยู่ในซีนนะคะยังไม่ได้แกะก็ยังใหม่อยู่แล้วก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่มีใครทักว่าอยากจะได้ไปนะอันนี้นะองค์นี้นะคะ
เอ่อ รอวันครับรอวันที่เจ้าของจะมา
องค์นี้ก็เหมือนกันค่ะองค์นี้ก็งามนะแต่ว่าท่านก็ออกซีนซีนออกไปเอาเอาเป็นพลาสติกออกไปแล้ว
อยู่มานานแล้ว
อยู่มานานแล้วฝุ่นจับด้วยก็ยังไม่มีใครอยากได้
อยู่ด้วยความรักนะอยู่ด้วยความรักความผูกพัน
ใช่ค่ะแล้วเราก็รักท่านมากเลยทีเดียวนะคะก็ขอให้อยู่กับเรานานๆนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
อันนี้คุยด้วยละขอให้ท่านอยู่กับเรานานๆนะคะขอสาธุนะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
คือหลายๆครั้งอ่ะพยายามอ่ะอย่าให้คนยัดเยียดองค์เทพให้กับเราเราจงชอบด้วยตัวเองแล้วก็เวลาที่แบบว่าเราจะบูชาอะไรบูชาแบบไหนบูชายังไงก็คือตัวเราเองเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะตัวเราแต่เป็นผู้ตัดสินตัวเองไม่มีใครมาตัดสินให้เราได้หรอก
ค่ะบอกเขาว่าขอบคุณค่ะขอบคุณครับแต่เอ่อผมก็อยากจะได้บูชาในองค์เทพที่ผมผูกพันจริงๆนะ
คือเราต้องปรารถนาก่อนปรารถนาองค์ใดองค์หนึ่งก่อนอย่างเช่นเมื่อวันก่อนก็ยัง
อืม ต้องบอกเขาให้เข้าใจไม่งั้นเขาก็จะคะยั้นคะยอเราแล้วก็ถ้าเรานิ่งไปเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจอีกเขาก็ยิ่งพูดไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราบอกเลยว่าเอ่อขอบคุณมากนะคะแต่ก็อยากจะดูไปก่อนแล้วกันค่ะอะไรอย่างงี้ก็ดีกว่า
อืม มันก็ดีกว่าแต่พูดตรงๆนะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะบูชาองค์เทพองค์ไหนมาเนี่ยมันมันไม่มีคำว่ามันไม่มีคำว่าบังเอิญหรอกมันมีความว่าบุญสัมพันธ์แต่เดิมมา
อืม
อย่างจะเราจะเอารูปปั้นอะไรมาไหว้หรือเราจะเอาอะไรมาบูชาก็ตามเนี่ยมันจำเป็นมากนะครับหนึ่งเราจะต้องมีบุญสัมพันธ์สองมันจะต้องเกิดจากความศรัทธาของเราว่าศรัทธาท่านโดยโดยใจเนื้อแท้ทางจิต
ค่ะ อย่างอย่าง
วิญญาณ
อย่างองค์เนี้ยงามมากเลยนะจะบอกว่า ปักด้วยผ้าลายเลื่อมเพชรเลยนะจะบอกให้ลายดิ้นลาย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 อันนี้ลายลายเขาเรียกอะไรลายลายเม็ดใช่ไหม
อืมอืม
ออกมาเป็นลายดอกไม้นะคะเนี่ย
อืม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 
จะเห็นว่างามมากนะคะแต่ก็ยังไม่มีใครที่ คู่ควรกับบารมีท่านนะคะที่จะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันถึงถึงวัน
อ่าใช่ถ้าเกิดว่าถึงถึงวันที่ว่าใครที่มีบุญวาสนาท่านก็จะได้ไปนะคะ
ถึงวันเดี๋ยวมาเอง เอาละครับนะติดต่อตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้นำเหมือนเดิมนะเราก็จะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ